สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ยินได้ฟังคนพูดกันมากขึ้นเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนเราลองสังเกตจากตัวเราเองก่อนก็ได้นะคะว่าวันนี้เรารู้สึกมีความคล่องในการใช้จ่ายเงินเหมือนอย่างที่เราเคยเป็นมาไหมหรือว่าเงินเริ่มฝืดสิ่งเหล่านี้กำลังเป็นปัญหาของเราหรือไม่ เราคงเคยได้ยินเพลงเพลงหนึ่งนะคะที่เขาขึ้นต้นมาว่าหากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเถิด แต่ว่าหนี้ภาคครัวเรือนมันจะเป็นหนี้รักหรือเปล่ายังเป็นที่สงสัยแล้วถ้าคนเป็นหนี้มากๆก็ต้องเอาไปผ่อนชำระมากขึ้นเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยก็จะน้อยลงมันจะกระทบกับเศรษฐกิจอะไรไหม เดี๋ยวเราได้พบกันนะคะกับท่านผู้รู้คนหนึ่งที่เราถือเป็นสปายคนสำคัญที่จะนำเรื่องตัวเลขต่างๆเนี่ยมาอธิบายให้เราฟังกันนะคะเดี๋ยวพบกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้คุณสุรพลนะคะพี่ซื้อของเราได้เข้ามาเยี่ยมพี่ตู่ที่บ้านแล้วก็ขอถือโอกาสในฐานะที่เป็นเบอร์หนึ่งของเครดิตบูโร
ครับ ครับ
นะคะชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะคะ
บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ
อ่าบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติซึ่งจะมีรวบรวมว่าเรามีประวัติการเงินอย่างไรมีเป็นหนี้ที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ
ผ่อนชำระได้มากน้อยแค่ไหนเคยผิดชำระนัดบ้างไหม
ครับ ครับ
แล้วธนาคารเขาก็จะมาคอยเช็คใช่ไหมฮะ
เวลาให้สินเชื่อ
ก่อนจะให้สินเชื่อเนี่ยเพราะนั้นเขาก็จะอยู่ในในพี่ซื้อจะอยู่ในฐานะที่ได้เห็นข้อมูลโดยรวม
ใช่ครับ เช่น
ว่าภาคประชาชนมีการกู้หนี้ยืมสินเป็นอย่างไรบ้างนะคะนั้นต้องถามก่อนว่าที่ว่าหนี้ครัวเรือนมันมันมันมากขึ้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
หนี้ครัวเรือนมากขึ้นจริงหรือเปล่าหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น นะครับ
ค่ะ
ในปีห้าสี่เนี่ย หกจุดหก ล้านล้านบาท
อือหือ
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาณมีนาปีนี้ปีห้าหกนะครับ เจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นมันมีการเพิ่มขึ้น
อ๋อเพิ่มขึ้น หนักกว่าเดิมแต่มันจะรู้ได้ยังไงว่ามันมันแย่ลงอ่ะ
หนักกว่าเดิม อ่าทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อนะครับ
เออเขาเทียบกับอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
พี่ตู่ครับ เขาก็ไปเทียบกับ จี ดี พี
อืม
จี ดี พี ก็คือเป็น จี ดี พี ว่าเหมือนกับประเทศนี้หารายได้เท่าไหร่ตอนนี้ประเทศนี้หารายได้ประมาณได้สักสิบเอ็ดล้านล้าน
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่รายได้ก็เพิ่มหนี้ก็เพิ่มสัดส่วนลดลงอย่างนี้ก็โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รายได้เรายังเท่านี้แต่ว่าหนี้เราเพิ่มเอาเพิ่มเอามันก็เป็นเหมือนกับว่าเรามีหนี้เยอะขึ้นแต่มีรายได้เท่าเดิม
อืม อืม เออ เปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหมคะเช่นว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย
ครับ
นะคะเขาต้องดูจากรายได้เรา
ถูกครับ
และส่วนใหญ่ธนาคารในสมัยก่อนก็บอกว่าผ่อนหนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งในสาม
อือฮึ
หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างมาก
ครับ
ของรายได้รายได้นี่คือประชากรก็คือแต่ละคน
ใช่ครับ
ถ้าเรามีรายได้เท่านี้เราไปผ่อนหนี้มากเกินไปเนี่ย
เราเราจะถึง
เราจะกินใช้ไม่พอ
เราจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะใช้หนี้ไม่ได้
ผ่อนหนี้ไม่ไหว
ทีทีนี้เล่าให้พี่ตู่ฟังงี้ครับ
อืม
ประเทศเราเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก ล้านคน
ค่ะ
ใน หกสิบห้า หกสิบหก ล้านคนเนี่ยยี่สิบสี่ ล้านคน
อืม
นะเป็นหนี้แล้วก็มีประวัติอยู่ในเครดิตบูโร ใน ยี่สิบสี่
อ๋อ
ล้านคนที่ว่าเนี่ย มีบัญชีสินเชื่ออยู่ทั้งหมด
อืม
หกสิบเจ็ด ล้านบัญชีสินเชื่อ เฉลี่ยง่ายๆก็คือคนหนึ่งควรจะประมาณห้าบัญชี
อืม
บ้านหนึ่งรถหนึ่งบัตรสองใบ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะเป็นอะไรที่เป็นสินเชื่อบุคคลเตรียมไว้ฉุกเฉิน
อือหือ
นะครับทีนี้เรามาดูต่อครับว่าในยี่สิบสี่ล้านคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ย เป็นคนที่จ่ายหนี้ไม่ได้แล้วคือค้างชำระเกินกว่าเก้าสิบวันหรือค้างเกินกว่าสามงวดติดกันเนี่ยนะครับ ไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
อ่า
หนึ่งจุดสอง ล้านลูกหนี้
ไม่เบี้ยวไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่ใช่เขาเรียกว่า มีบางส่วนในนั้นเป็นประเภทไม่กลัวไม่มีไม่หนีไม่ให้ถึงมีฉันก็ไม่ให้อยากได้ไปฟ้องเอา
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเอามั่งดีกว่า
มีครับ อ่า อันนี้เป็นผลผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า
<laughs> ค่ะ
เขามีเงินแต่เขาไม่อยากจ่าย แต่มีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งคือเขามีเขาไม่มีเงินและเขาก็ไม่สามารถจะจ่ายได้
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามรวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านลูกหนี้
อืม
ที่วันนี้เนี่ยเป็นคนที่เราเรียกว่าเป็นหนี้เสีย
อืม
นะฮะภาษาชาวบ้านก็บอกเป็นหนี้เน่าหนี้ไม่ดี
เออ
นะฮะภาษาทางการเงินก็คือพวกหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล
ค่ะ
นะในถามคำถามก็คือว่าคนเหล่านี้เนี่ยเกิดแล้วนะและอยู่ตอนนี้อยู่เวลานี้ที่ที่กำลังแก้ไขปัญหาตัวเองอยู่ กลับมาดูอีกด้านพี่ตู่ครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยย้อนหลังลงไปประมาณสักสามปีเนี่ย
อืม
มีคนขอสินเชื่อเนี่ยประมาณเดือนละ แปดแสน ใบสมัครเดือนละ
เดือนละแปดแสนใบสมัครเมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีที่ผ่านมา ย้อนหลังไปปีห้าสี่ปีที่เรามีน้ำท่วมนะครับ
อือ หืออือหือ
ประมาณหนึ่งล้านฉบับ
อ่าจากแปดแสนเป็นหนึ่งล้าน
อ่าปีห้าห้า
อือหือ
ปีห้าห้านะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน
อืมแปดแสนหนึ่งล้านหนึ่งจุดหนึ่งปีที่แล้ว
อ่า ปีนี้เนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้าน
หนึ่งจุดสองล้าน
ใบสมัคร
ที่ขอ
ที่ขอยื่นขอพอยื่นขอแบงก์ก็จะดูสลิปเงินเดือนดูประวัติใช่ไหมครับแล้วก็เข้ามาตรวจที่เครดิตบูโรว่าคนนี้มีหนี้เยอะไหมใช้หนี้เป็นอย่างไรใช้ครบใช้ตรงไหมอย่างนี้
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ในหนึ่งร้อยใบสมัครที่เข้ามาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเท่าที่สอบถามพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยก็ได้รับการอนุมัติเนี่ยประมาณสักสี่สิบฉบับ
หมายถึงว่า
อีกหกสิบฉบับ
อืมอีกหกสิบฉบับเนี่ยเขาไม่มั่นใจที่จะปล่อยสินเชื่อกลัวไม่มีปัญญามาใช้คืน
คือถูกปฏิเสธ ใช่ อ่า ถูกถามว่าหกสิบฉบับที่ไปเนี่ยเขาจะไปไหน
โอ้ อืม
หนึ่งคือเลิกไม่กู้ละ
ค่ะ
หยุดความต้องการไว้ตรงนั้น
อืม
สองถ้ายังจำเป็นแล้วคิดว่าจำเป็นหรือเชื่อว่าจำเป็น
อืมเออ
ก็อาจจะไปหาเงินกู้นอกระบบ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
สองเปอร์เซ็นต์ต่อวันปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ ก็เอาสามร้อยหกสิบห้าคูณเข้าไปใช่ครับ
คูณสองเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ปีหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์พี่ตั้งกองทุนดีไหม
ใช่
กองทุนหนี้นอกระบบ
อย่าเลยครับเป็นบาปพี่ <laughs> เป็นบาป เดี๋ยวไปตั้งชื่อกองทุนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีทางเลือกมากกว่านั้นเน่ะเงินกู้เสาไฟฟ้า
ค่ะ
ที่พี่ตู่เห็นใช่ไหมครับตามตู้โทรศัพท์ตามห้างสรรพสินค้าสะพานลอยจะมีแปะแปะแปะไว้
เออใกล้ๆกับอะไรกำจัดปลวก
อะไรอย่างนี้ มันมีเรื่องเล่าให้ฟังอะครับพี่ตู่
ค่ะ
เมื่อประมาณตอนสิ้นปีเนี่ย ก็มีสินเชื่อตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นแถวแถวมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่ไปยั่วให้กับนักศึกษาเนี่ยมาใช้เป็นนอกระบบนะเราเรียกว่าสินเชื่อเขาดาว
อืม อืม
ก็คือให้นักศึกษาเนี่ยห้าพันบาท นะหักก่อน หนึ่งพัน บาทเหลือ สี่พัน บาท แล้วเอา สี่พัน บาทนี้ไปใช้ นะครับ
เขาดาวอะไร
เอาไปงานปีใหม่ไงครับสามสิบเอ็ดธันวา
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ <laughs> มีแยกเลยนะว่าอันนี้จะเอาไปเขาดาว
ตรงตามเขาเรียกตรงตามจริตหรือตรงตามพฤติกรรมของลูกค้าตรงตามความต้องการเอาลูกค้าไปศูนย์กลาง
เออ <coughs> ตายละ โอ้โหใจร้ายมากเลยนะ
นี่นอกระบบพัฒนาการแบบนี้นะครับแต่ที่มันอย่างนี้พี่ตู่ไม่ได้
เออ
ห้าพัน เต็มนะฮะ กู้ใน ห้าพัน หักไว้ก่อนพันหนึ่ง
เออ
อาทิตย์หน้ามาเก็บถ้าอาทิตย์หน้าไม่มีก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน คือเลี้ยงกันไว้ก่อนเลี้ยงดอกเบี้ยไปก่อน
อืม อืมโอ้อย่างนี้
แล้วก็ยังมีคนไปกู้แบบนี้
ไปยิ่งไปทำให้สะสมพฤติกรรมของคนในวัยน้อยๆเนี่ย
ใช่ ถูกครับ
ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือย
ถูกครับ
เอารายได้ในอนาคตซึ่งไม่รู้จะมีหรือเปล่า
แล้วรายได้เขาจะมาจากไหนก็มาจากที่บ้านส่งมาให้
ที่บ้านส่งมาแล้วจะไปจ่ายค่าหอพักยังไง
ใช่ ถูกครับแล้วก็หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับ
อ๋อมีหน้าที่ได้มีรูปไปปรากฏบนมือถือให้เลือก
ใช่
มันก็น่าแปลกนะแต่ว่า อย่างอย่างที่บอกว่าอะไรนะหนี้เพื่อบ้าน
นี่เพื่อบ้านที่ดีเพราะว่าเพื่อความมั่นคง
หนี้รถหนี้อ่า อ่าและรถล่ะ
อันรถ รถเพราะว่าเราไปอยู่เนี่ยระบบการขนส่งคมนาคมเรามันไม่ค่อยดีเราก็ต้องมีรถอยู่คนที่อยู่บ้านชานเมือง
ขนส่งมวลชนยังไม่ดีพอ
ใช่คนที่อยู่บ้านชานเมืองเนี่ยมันต้องมีรถไม่งั้นมันไม่ปลอดภัย
เออมันจะมาทำงานมันทำอะไรได้ยังไงเออโอเค
ใช่ อ่าต่อไปบัตรเครดิต
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตที่เขามีไว้ใช้เพื่อใช้เป็นการทดลองจ่ายไปก่อน
อืม
ถึงเวลาเราก็เอาเงินไปจ่าย
เพื่อความสะดวกอืม
อ่าแต่ทำไมเราไปซื้อของเกินกำลังแล้วก็ไปผ่อนล่ะ
เพื่อความสบาย
นั่นแหละ
สบาย
ทีนี้มันมีหนี้อีกประเภทคือใช้จ่ายโดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์แน่นอน อเนกประสงค์ ไอ้อเนกประสงค์นี่เอาไปใช้ทำอะไร
อืม
นะกินใช้สิ้นเปลืองหรือเปล่า
อ
นะครับแต่ถ้าเอาเงินพวกนี้ไปหาเขาเรียกไปทำธุรกิจเพื่อให้ได้เงินมาแล้วเพื่อมาใช้จะมาคืนยังจะโอเคแต่ถ้าสมมติหาไปกินใช้หมดไป
ืม เออเออ
แล้วแล้วแล้วจะเอาที่ไหนมาคืน
อืม เออ
อ่าเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นไปตามอารมณ์สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นคือ
ค่ะ
วัฒนธรรมของเราเนี่ยมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ถ้าอยากได้เนี่ยไม่สนใจแล้วว่าจะไปก่อหนี้หรืออะไรมาสมัยก่อนเราเป็นออมก่อนใช้
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนจะเป็นว่าออมประกันใช่ไหมครับลงทุน
อืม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 
แล้วจะกู้หนี้นะก่อนจะกู้หนี้คิดอีกรอบนึงอ่า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเอาหนี้เนี่ยมาตั้งไว้ข้างหน้า ใช่ไหมครับไอ้สิ่งที่เหลือมันหายหมด
<laughs> เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลยยากลำบาก
เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าออมเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าใช้ก่อนออมนะ
ไม่ใช่
เออใช้
ใช้ใช้ใช้แล้วมันก็หมดไป
เออ
มันมันมีคำพูดอันหนึ่งพี่ตู่ผมผมผมเพิ่งได้รับมาจากจากศาลท่านนะครับ
อืม
ฝากออมสิน ฝังดินไว้ นะฮะใช้หนี้เก่าให้เขากู้ ทิ้งสู่เหว อันนี้คำโบราณเลยนะ
ฝากออมสิน
ฝากออมสินคือออม
อ่า
อ่าฝังดินไว้ก็คือว่าถ้าเราแต่ก่อนไม่มีทางเลือกใช่ไหมครับว่าฝังดินปัจจุบันก็ไปบลจไปที่ไหนไปแบงก์ก็ว่าไป
ฝังดินไว้ อือหือหรืออยู่ถ้ำลิเจียนะ
ใช้หนี้เก่า ถูก
เออ
เท่าใช้หนี้เก่าคือบุพการี
ใช้นี่เก่า
มีก็ต้องส่งให้ท่าน
อ๋อโอเคกตัญญู
ใช่ไหมครับ ให้เขากู้ก็คือคิดจะเรื่องค้าขาย
อ่าฮะ
แต่ก่อดอกออกผลให้เขากู้ก็คือเอาไปฝากแบงก์ซื้อหน่วยลงทุนซื้อ property fund อะไรเงี้ย
อ่า ฮะฮะ
ทิ้งสู่เหวคือกินใช้หมดไป ทีนี้ทุกวันนี้ก็คือ อันนี้หม่อมถนัดศรีแกเคยพูดนะครับ
ว่า
ช็อปไวใช้แหลกแดกด่วน
<laughs>
แดกด่วนคือฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมครับเอออย่างเงี้ย ไม่ใช่คำหยาบนะครับแต่เนี่ยแต่มันให้เห็นอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้เงินแล้วเราขาดความยั้งคิดแล้วเราก็มีตัวมาเติมให้ว่าใช้ได้ใช้ได้
อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อจำกัด
ใช่
ประเทศก็มีข้อจำกัดคนก็มีข้อจำกัด
แล้วถ้าเกิดตกงานล่ะ
ใช่
เศรษฐกิจเกิดไม่ดีขึ้นมาใช่ไหมตกงานเออ
หรือว่าอยู่ดีๆค่าใช้จ่ายพลังงานแพงขึ้นไป
อืม
นะครับหรือค่าครองชีพแพงขึ้นไป
หรือเจ็บป่วย
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอพี่ตู่ได้เห็นตัวเลขอย่างเงี้ยครับที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมเป็นดูตัวเลขเนี่ยนะครับ
อืมเออ ค่ะ
พี่ตู่ในมุมมองพี่ตู่เนี่ยครับที่เป็นเป็นคนอาจจะดูเรื่องการวางแผนทางการเงินเนี่ยพี่ตู่คิดคิดคิดว่ายังไง
คือพี่เป็นคนคิดต่างกับคนอื่นเขานะฮะ คือถ้าในมุมมองแบบที่พี่คิดเป็นตัวของตัวเองเนี่ย พี่คิดว่ามันบ่งบอกว่าประเทศของเรากำลังซีวิไลซ์มาก เพราะอะไรทราบไหมคะ ก็เพราะว่าประเทศตะวันตกอย่างสหรัฐอย่างยุโรปหรืออย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่เรียกตนเองว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วเป็นประเทศที่มีความซีวิไลซ์ต่างมีหนี้มาก
เยอะด้วย
เออเยอะเยอะกว่าเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการบ่งบอกที่ความซีวิไลซ์ก็ได้เออพี่ซือคิดว่ายังไง
ใช่ ประเด็นของผมคืออย่างนี้ครับในต่างประเทศเนี่ยเขาเสียภาษีสูง แล้วเขาก็เก็บภาษีนี้เอาไว้ใช้ตอนปลาย
เดี๋ยวสีสูง อ่า
พูดง่ายๆว่าหลวงรับกินรับใช้ตอนปลาย
อืม
แต่ประเทศเรามันไม่มีกลไกแบบนี้อย่างเพียงพอ
อ่าฮะ
มันอยู่อยู่ไม่ได้หรอกครับที่จะหลังเกษียณด้วยเงินสักห้าหกร้อยบาท
อืมต่อเดือนเนี่ยนะเออ
ถูกไหมครับแล้วเรามีเรื่องสุขภาพ
อืม
ค่าใช้จ่ายสุขภาพนะครับเพราะมันก็จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ค่ะ
หลายคนเปรียบเทียบว่า ไปตายเอาดาบหน้าไม่ใช่นะ
อืม
ดาบอยู่ข้างหน้าแล้ว
ดับอยู่ข้างหน้า
เหลือแต่ว่าเราจะหยิบขึ้นมาจะแทงตรงไหน
โอเคบาง
เพราะว่าความเสี่ยงมันมีอยู่ตลอดเวลา
เออบางคนก็บอกว่าไม่ต้องเอามาแทงก็ถือโล่ไปที่รับดาบบางคนเอาปลอกดาบเสียบเลย นะ
โรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
อืม
มีมากขึ้นไหมโอกาสที่คนจะติดเชื้อมีมากขึ้นไหม
ฮะ
อ่ามีมากขึ้น
งั้นก็ต้องรีบใช้ให้หมดหมดสิเพราะอีกหน่อยก็ตายแล้วอะ
สมมุติว่าใช้หมดไปแล้วมันไม่ได้จบอย่างที่เราตั้งใจไว้
อืม
นะครับความเสี่ยงของคนวัยเกษียณเวลานี้อย่างผมเนี่ยที่ไปเปิดอ่านหนังสือคือ กะว่าจะจบตอนนี้
อ่า
X ปี แต่ดันยาวกว่าที่คิดไว้
หนังเหนียวกว่าคาดอืม
อ่าและไอ้ที่คิดไว้ที่ยาวกว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรมารองรับ
เออมันเป็นเรื่องสลดที่เงินหมดก่อนจะตาย
แล้วถ้าเรามีหนี้อีกก้อนหนึ่ง
เออ
แล้วเราจะทำยังไง
โอ้เกษียณแล้วยังมีหนี้นี่น่ากลัวมากนะ
น่ากลัวที่สุดครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
เออ นี่ก็ สรุปก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยณวันนี้และที่มองไปข้างหน้าเนี่ย
กลุ่มที่มีประเด็นที่เราอยากจะให้ความระมัดระวังมากคือกลุ่มที่มีรายได้ต่ำ
อือหือ กลุ่มที่มีรายได้ต่ำแล้วดูดูท่าทางจะแย่ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่า เขามีอยู่ในใน หนึ่งจุดสอง ล้านรายที่เป็นหนี้ที่เสียเนี่ย
อ่าที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล
อ่า แปดแสนรายนะครับเป็นคนที่มีรายได้น้อย
ค่ะ
ก็คือต่ำกว่า
อืมอืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ลงมา
อืม
ครอบครัวมีประมาณ สองหมื่นห้าพัน
อ่า
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยพี่ตู่ทราบไหมครับ ใน หนึ่งจุดสอง แสนเนี่ยนะครับแสนสองเนี่ยมีแปดแสนคนนะครับที่มีหนี้ต่ำกว่าแสนแล้วจ่ายไม่ได้
ค่ะ โอ้น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ เราพักกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยที่ว่าแล้วอะไรถึงทำให้มีการกระตุ้นให้เกิดการก่อหนี้
ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันค่ะ
ครับ
กลับมาอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ พี่ตู่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งไม่มีความสุขเลย แล้วก็เริ่มเป็นทุกข์นะคะ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่มีความสุข นั่นก็คือว่ารับโทรศัพท์เกือบทุกวันค่ะ โทรมาจากมือถือ
โอเค
มือถือใครก็ไม่รู้แล้วเราไม่รับก็ไม่ได้ นี่เปลี่ยนเบอร์มาสามครั้งแล้วนะคะ ก็คือโทรมาว่ากู้ไหมคะ วงเงินในบัตรเครดิตที่มีอยู่เนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนไปเป็นเงินสด เราคิดอัตราดอกเบี้ยถูกมากค่ะ ถูกมากกว่าที่อื่นเลย ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะเอ่อ นอกเหนือจากนี้นะจะโทรมากันบ่อยๆถี่ๆแล้วก็จะมีเรื่องเช่นโทรมาชวนไปออกกำลัง
อืม
โทรมาชวนไปลดความอ้วนขอโทษนะคะ ยิ่งอันหลังยิ่งโกรธกว่าอันแรกอีกนั่นก็คือว่าเรากว่าจะอ้วนได้ขนาดนี้เนี่ยกินเป็นล้านนะคะ เพราะนั้นเรากลับมาที่เรื่องของการโทรศัพท์เข้ามาเงี้ยแล้วเป็นพนักงานแบงค์พนักงานแบงค์นะฮะแบงค์ใหญ่ๆก็มีค่ะ
ครับ
ที่จะติดต่อทั้งแบงค์ไทยแบงค์เทศเนี่ยมันมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันจูงให้เราอยากได้ของมากขึ้นเพราะเราว่าจะได้มีเงินเงินสดมาล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ถูกต้องไหม
เขา คือคือลักษณะอย่างนี้ครับคือการกระตุ้นให้คนเกิดความอยากได้ใคร่มีเนี่ย
นะฮะ
นะครับเราก็ต้องหาทางที่จะทำให้คนเนี่ยเขาเกิดจินตนาการแล้วก็อยากได้ยกตัวอย่างอย่างที่พี่ตู่เจอใช่ไหมครับซึ่งผมก็เจอเรามีวงเงินสินเชื่อแสนหนึ่งใช้จริงสองหมื่นเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่เอาแปดหมื่นนี้
อืมอืม เออ
ไปซื้อของอันนั้น
เออ
แล้วก็ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบงวดเราไม่ได้เสียอะไรเลย
เออ เออวันดีคืนดีพี่เจออย่างนี้ว่าเอาตรงเนี้ยไปซื้อกองทุนสิคะกองทุนหุ้นน่ะยังไงก็ได้กำไรค่ะแล้วก็ผ่อนเอา
อ่าทีนี้ <laughs> แล้วไอ้ที่เราไปซื้อนี่มันมีต้นทุนใช่ไหมครับตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่ค่ะ เออ
แต่กองทุนที่เราไปลงทุนเนี่ยมันอาจจะได้แค่ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้เราจะติดลบใช่ไหมถ้าตลาดตกเราติดลบแย่เลยอ่ะอืม
ใช่ ฮะ ความความที่มันมีกิจกรรมที่เรียกว่า telesales ก็คือขายกันทางโทรศัพท์
ค่ะ อืม
แม้ว่าอัตราความสำเร็จมันจะน้อยก็ตามแต่ก็จะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งที่เขาอยากจะได้เหมือนกัน
อืม อืมอืม
อยากได้ของอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ามีเงินมาต่อเขาก็ไปต่อได้ผมเรียนว่าจริงๆเบอร์โทรศัพท์มือถือของของพวกเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหลายท่านเนี่ยมันจะหลุดออกไปจากจากมือเราเนี่ยนะครับไปอยู่ในมือของบรรดาคนที่ทำงาน
ค่ะ เออ
อ่ายกตัวอย่างเช่นผมจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่
มันหลุดไปยังไง ค่ะ
ผมก็จะต้องมีเบอร์ใหม่ชื่อนายสุรพลโอภาสเสถียร
อือหือ อือหือ
ถูกไหมครับให้สำเนาบัตรประชาชน
ค่ะ
ถูกไหมครับให้เบอร์มือเก่าไว้เบอร์เก่าเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเป็นข้อมูลเนี่ยมันครบชื่อนามสกุล
อ๋อมิน่า
เลขสิบสามหลักใช่ไหมครับ
ถึง ถึงจะย้ายหนีไปเบอร์อื่นมันถึงตามมาเรื่อยๆเออ
แล้วก็มี ไม่นั่นนะ อ่าและขณะเดียวกันตอนไปตอนไปซื้อเนี่ยเราก็อาจจะคุยกันเขาอาจจะว่าเอาพี่ทำงานอะไร
ค่ะ
นะครับโอ้อยู่เป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยการสัมภาษณ์แบบที่คุยกันเนี่ย แล้วหลังจากเราได้โทรศัพท์เดินออกไปเขาก็มาลงรายละเอียดข้อมูลจะมีความสมบูรณ์เพราะผมอยู่บริษัทข้อมูล
อือหือ อ๋อ
ชื่อนามสกุลอาชีพนะฮะเผลอๆได้รายได้
อืมอืม เออ
อายุถูกไหมครับบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก
โอเค
เบอร์โทรศัพท์เก่าเบอร์โทรศัพท์ใหม่ถ้าพี่ตู่มีแบบนี้แล้วบอกว่ามีของจะขาย
อืม
พี่ตู่เลือกได้ไหม ได้ละ
เนี่ย เออใช่ใช่เลือกได้เลย
list เหล่านี้มันมีราคาในตลาด อ่าเพราะฉะนั้นก็มีคนไปซื้อมันเป็นเพียงแต่มีคนฉลาดเป็นรวมมันมาเป็นเซต
เออ อืมอืมอืมก็แสดงว่าไอ้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือข้อมูลต่างหลุดไปไม่ได้มาจากเครดิตบูโร
แยกเป็นกลุ่มๆ เครดิตบูโรไม่เก็บเบอร์โทรศัพท์
อ่า
เมื่อเราไม่เก็บเบอร์โทรศัพท์มันก็จึงไม่มี
ก็ไม่มีโอเคค่ะแต่ทีนี้อย่างเงี้ยไอ้การกระทำของสถาบันการเงินพี่ตู่มองงี้นะว่าธนาคารอ่ะเป็นกระแสเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจที่จะผันเงินจากคนที่มีเงินออม
ครับ
เอาไปให้กับเศรษฐกิจและประชาชนนะทั่วประเทศได้เลยแล้วมันก็จะเกิดพลวัตในการหมุนเงินธนาคารถึงได้มีเขาเรียกว่าสิทธิพิเศษบางอย่างในการทำธุรกิจ
ถูก ถูก ถูก
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้การที่จะไปกระตุ้นให้คน เอ่อ ซื้ออะไรที่มันมันไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยคุณคิดว่าเป็นไง
คือผม ผมผมเรียนอย่างนี้ครับพอพอแข่งขันมากก็แน่นอนก็ต้องหาทางที่จะเข้าถึงความลูกค้าถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
มันก็มีหลักคิดว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็ทำให้ลูกค้าเกิดความต้องการ
นะฮะ
หลักนะครับเพียงแต่ว่าสถาบันการเงินเนี่ยมันต้อง
เอ่อยั่วยวนยั่วยวนให้เกิดความต้องการ
มันมันมันต้องมีเส้นมันต้องมีเส้นเส้นบังคับอยู่เส้นหนึ่งเขาเรียกว่า
อ่า
มันต้องมีความรับผิดชอบ
อือหือ
นะการให้กู้ต้องให้กู้อย่างมีความรับผิดชอบ เขาเรียก responsible lending
อ่าฮะ responsible lending สถาบันการเงินควรให้คนกู้แต่การปล่อยกู้นั้นคุณต้องมีความรับผิดชอบ
ว่าให้เขาไปแล้วเนี่ยต้องมั่นใจว่าเขามีความสามารถชำระคืน
อ่า
และใช้เงินกู้นั้นตามวัตถุประสงค์ที่ควรจะเป็น
อย่างนี้อย่างนี้อันเนี้ยที่พี่เคยสงสัยว่าไอ้ดอกเบี้ย personal loan นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
personal loan กู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวด ยี่สิบแปด
เออ โอ้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเท่าไหร่คะ
ครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากก็ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
เออสองเปอร์เซ็นต์กว่า
ครับ
นะฮะ
แต่มันมีค่าบริหารจัดการ
อึ้งอึ้งอึ้ง
ไม่แต่พี่ตู่อย่าลืมนะ หนี้เสียมันก็จะเยอะตามนั้น
ก็น่าสิแล้วทำไมคนดีๆที่เขาผ่อนชำระเป็นงวดปกติต้องไปแบกส่วนนั้น
เพราะเราอยากได้อะไรบางอย่าง เพราะสมการชีวิตมันต้องเปลี่ยน
เออ
สมการชีวิตตอนสมัยที่เราเรียนมาคือรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม
เอาสิ อือหือ ค่ะ
รายได้ค่อนข้างคงที่โตปีละห้าหกเปอร์เซ็นต์
อือหือ อืม
รายจ่ายถูกกระตุ้นให้ซื้อของโดยไม่จำเป็นพี่ตู่กับผมก็เคยซื้อของแล้วซื้อของแล้วกลับมาถึงบ้านตั้งคำถามเลยซื้อมาทำไม
ค่ะ ยังไม่ได้แกะถุงก็มี
ถูกซื้อมาทำไมใช่ไหมครับ หรือกระเป๋าเดินทางเนี่ย
<laughs> เออสิ อ่า
เราทำไมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอามาเนี่ยนะ
โอเค อ่าอย่างอย่างนี้
แต่สมการที่ถูกก็คือ รายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย
เท่ากับรายจ่าย
ให้ตรงกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานไว้คือให้รวยเท่าที่เรามี
โอเค อือหือ ค่ะ
เรามีเท่าไหร่เราก็ใช้แค่นั้น
อือหือรวยให้พอ
ใช่เรามี แปดพันรวยแบบ
ทั้งรวยทั้งพอ
แปดพัน ทุกวันนี้ก็คือเรามี แปดพัน เราอยากรวย แปดหมื่น มันจึงมีปัญหา
ฮ่าฮ่านั่นเองนั่นทำให้ที่คิดว่าตะกี้ที่คุณบอกว่าจะมีการแข่งขันที่มากขึ้นอาจจะทำให้ต้องแยกกลุ่มลูกค้าไป
ใช่
แล้วให้รับอัตราดอกเบี้ยหรืออย่างอื่นซึ่งต่างกัน
ที่แตกต่าง เราเรียกว่าการปล่อยสินเชื่อนี้ว่าการให้กู้ตามความเสี่ยง
อ่า
คิดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยง
ค่ะค่ะอันนั้นก็ดีทีนี้เราเรามาดูตัวอย่างเห็นบอกว่าไอ้การกู้แปลกๆในต่างประเทศนะคะ นะคะเห็นว่ามีเรื่องอะไร Wedding Studio อะลองเล่าหน่อยเออ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับ เอ่อสมัยก่อนก่อนจะแต่งงานเนี่ยเราจะออม
อือหือ
ถูกไหมฮะออมแล้วก็ค่อยแต่ง
เออ
นะฮะสร้างสร้างฐานครอบครัวจะออม
เออ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามี พูดง่ายๆคือสินเชื่อเพื่อการสมรสหรือไปฮันนีมูนก่อนก็พรีเวดดิ้ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องบอกว่า
เดี๋ยวนะนะฮัน
กู้ก่อนผ่อนทีหลัง
ฮันฮันนีมูนก่อนแต่ง
ฮะมันไม่ใช่ฮันนีมูนคือไปถ่ายเก็บบรรยากาศ
อ๋อเออเออเออโอเคโอเค
อ่าอ่านะครับไปก่อนโดยเฉพาะมันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่มีรูปปั้นแล้วก็ชอบไปกัน
ค่ะ อืม
นะครับไปกันเนี่ยแล้วก็ไปเกาะไอ้ไอ้ไอ้รูปปั้นก้อนนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วก็เลยมีแพ็กเกจในการกู้
ใช่มีแพ็กเกจในการกู้ มีแพ็กเกจในการกู้ใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าแต่งก่อนผ่อนทีหลัง
อืม
สมัยก่อนนี่ออมก่อนแต่งนะเดี๋ยวนี้คือแต่งไปก่อนผ่อนทีหลังแล้ววิธีคิดก็คือบอกว่าอ่า
<laughs>
ตอนที่แต่งงานเนี่ยก็ไปจัดงานแล้วก็เอาซองมา
อือหือ
แล้วก็เงินที่ได้รับจากซองนั่นแหละก็เอาไปไฟแนนซ์คือเอากลับไป
อืม เออจ่ายค่าที่พิธีกรรม
ไปจ่ายตรงนี้ อ่ะวันนั้นเกิดฝนตกแขกมาน้อยทำไง
เออเป็น
รถติดแขกมาน้อยทำไง
ฮะเป็นพี่ตู่นะคะพี่ตู่จะทำถ้าถ้ามีโอกาสเลือกแต่งงานใหม่ได้นะอายุขนาดนี้พี่จะทำเป็นพิธีการสมรสแบบออนไลน์ค่ะ จะไม่จัดพิธีจะให้เบอร์บัญชีหมดแล้วก็เช็คชื่อนะใครไม่ใส่เข้าบัญชีเป็นเรื่องนะประหยัดไปเยอะ
อ๋อ คือส่งส่งส่งบัตรส่งบัตรเชิญไปออนไลน์ใช่ไหมครับ
เออส่งบัตรเชิญออนไลน์
แล้วพร้อมเบอร์เบอร์เบอร์บัญชีให้โอนใช่ไหมฮะ
พร้อมเบอร์บัญชีแล้วมี list ด้วยนะ
อ่าแล้วถึงเวลานั้น
แล้ว
reconcile ก็คือดูว่า
เออแล้วอาจจะประกาศด้วยนะนี่รายนี้ค่อยฉันตั้งเท่านี้นะ
รายไหนไม่เข้า พี่ตู่นั้นมันใช้ในกรณีของคอนโดมิเนียมที่ไม่จ่ายส่วนกลางครับ
ไม่แต่บางทีคนก็ต้องบอกว่าหมดพิธีสมรสแล้วให้ไปงานศพแล้วกันแล้วจะส่งออนไลน์ให้นะคะเออโอเคเออน่าเสียดายเวลาหมดแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อ
ครับ
พักรายการเอาไว้ก่อนก็คงต้องขอว่าเรื่องนี้สนุกนะ
ครับ
พี่ตู่อยากคุยกับอาซืออีก
ได้ครับ
ถ้าจะมีโอกาสเชิญมาเยี่ยมบ้านอีกสักครั้งสองครั้งได้ไหมคะ
โอ้บ้านสวยอย่างนี้มาบ่อยๆก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้น่าเสียดายจบรายการโดยที่เรายังอยากคุยกับท่านต่อแต่คราวหน้านะคะมาต่อกันในระหว่างที่รอคราวหน้าให้รู้จักนะคะเตือนตัวเองไว้สักนิดว่าการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนั้นมันคือนรกในใจนะคะและจะทำให้เกิดปัญหาหลายๆเรื่องตามขึ้นมาได้ค่ะ งั้นก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ